บางคนหลงประเด็นว่าฉันไปซื้อพัดพารัชามาแล้วฉันคิดว่าเนี่ยแหละคือสิ่งที่ฉันได้มาในราคาที่ถูกเพราะว่าเนี่ยมันเป็นพลอยที่หายากสุดในโลกแต่พี่ๆลืมคำนึงไป สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่อาณาจักรของหลุดจำนำที่ใหญ่ที่สุดในนนทบุรีค่ะและไม่เพียงแค่ใหญ่โตมโหฬารอย่างเดียวนะคะเรายังเป็นอาณาจักรขายของหลุดจำนำที่ขายของตรงปกที่สุดอันดับต้นๆของประเทศไทยด้วยค่ะและในรอบนี้ค่ะพี่ๆเราจะมาพูดถึงพลอยที่มีคุณสมบัติพิเศษทางสีและยังถูกจัดอันดับให้เป็น sapphire ที่มีความ rarity หรือหายากติดอันดับโลกไม่ใช่ติดอันดับท้ายๆด้วยนะติดอันดับหนึ่งในสามของพลอยที่หายากที่สุดในโลกแน่นอนค่ะเป็นอะไรไม่ได้นอกจากพลอยที่มีชื่อว่าพัดพารัชาคำว่าพัดพารัชานะคะเดิมมาจากภาษาสิงหลของทางประเทศศรีลังกาแปลว่าดอกบัวสีชมพูอมส้มฉะนั้นแน่นอนลักษณะของพลอยประเภทนี้นะคะจะมีสีสันไปทางออกสีชมพูหรือสีโอโรสเริ่มต้นตั้งแต่สีชมพูอ่อนไล่ไปชมพูเข้มบางเม็ดก็แกมสีเหลืองทองปนเข้ามาด้วยซ้ำแต่ความสำคัญของพลอยประเภทนี้ค่ะอยู่ที่ความสมดุลของสีพลอยที่สีมันต้อง balance กันมากๆระหว่างสีส้มและสีชมพูพลอยที่สวยๆเกิดได้หลาย shading แต่หนูไอรินจะขอเกริ่นถึงสีที่ได้ความนิยมมากที่สุดแน่นอนต้องมีความเป็นชมพูและอมส้ม balance กันจะเป็นโทนเข้มโทนอ่อนโทนกลางใดๆก็ดีความสมดุลจะต้องมองแล้วไม่ดึงไปทางแดงสดไม่ดึงไปทางชมพูสีเดียวไม่ดึงไปทางส้มซะทีเดียวสีที่มีความสำคัญและมีความหมายกับพัดพารัชามากที่สุดซึ่งคนไปตีความว่าพัดพารัชาเปรียบเหมือนอะไรก็เปรียบได้เหมือนท้องฟ้าในยามที่พระอาทิตย์อัสดงหรือพระอาทิตย์กำลังจะตกลับขอบฟ้าสีประมาณนั้นเลยค่ะฉะนั้นนะคะสิ่งที่ทำให้พัดพารัชาถูกตามหามากที่สุดหนึ่งเลยในเรื่องของสีและสองต้องพูดก่อนว่าทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมานี้ล้วนหมายความถึงพลอยดิบเท่านั้นนะคะพัดพารัชาที่ถูกตามหากันทั่วโลกหมายความว่าพลอยต้องไม่ผ่านการเผาด้วยซ้ำที่ถูกจัดอันดับว่าหายากหากเจอพัดพารัชาที่มีการปรับปรุงคุณภาพมีการปรับแต่งมีการเผาแบเรียมมีการทรีทเมนต์ใดๆไม่ถูกจัดอันดับว่าเป็นพลอยที่หายากนะคะอย่าลืมนะคะอันนี้สำคัญมากบางคนหลงประเด็นว่าฉันไปซื้อพัดพารัชามาแล้วฉันคิดว่าเนี่ยแหละคือสิ่งที่ฉันได้มาในราคาที่ถูกเพราะว่าเนี่ยมันเป็นพลอยที่หายากสุดในโลกแต่พี่ๆลืมคำนึงไปว่าสิ่งที่หายากสุดในโลกสำหรับพัดพารัชาหมายความว่าพลอยที่ unheat นะคะหรือว่า no heat ไม่มีทรีทเมนต์ไม่มีการปรับปรุงใดๆอย่างน้อยที่สุดรับได้แค่เผาเก่าเท่านั้นและวันนี้ถือว่าเป็นความโชคดีของพี่ๆที่กำลังรับชมอยู่มากๆเพราะว่าหนูไอรินหามาได้เยอะพอสมควรนะคะเรามาเริ่มเปิดกันด้วยพัดพาราชาที่จัดว่าเล็กพริกขี้หนูสวยดุดันและ firing ดีจัดๆนะคะน้องงดงามมากๆนะคะคือด้วยสีของพลอยที่มีความแปลกตาตัวนี้จะอมส้ม อมชมพูค่อนข้างชัดอย่างที่เห็นค่ะ ความสวยของเขาคืออยู่ที่ความ balance ของเม็ดสีนะคะไม่ว่าจะเป็นเฉดชมพูอมส้ม ส้มอมชมพูต้องมีความ balance กันที่ลงตัว และตัว firing ของพลอยเรียกว่าเกินบรรยายจริงๆนะคะตัวนี้ แบบเบิบก็มาดี ตัวเรือนเป็น white gold ทองขาว สิบแปด เค ค่ะ เปอร์เซ็นต์ทองอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนัก สองจุดหกหนึ่ง กรัม เพชร แปดสิบสอง เม็ด น้ำหนัก ยี่สิบสาม สตางค์ แหวนวงนี้คุณภาพเพชรมีความขาวที่ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และความสะอาดอยู่ในช่วง วี เอส ค่ะ สำหรับพัดพาราชาเม็ดนี้น้ำหนักไม่น้อยนะคะ มากถึง หนึ่งจุดศูนย์สาม กะรัต หนูไอรินจะเปรียบเทียบให้ฟังว่าพัดพาราชาเนี่ยติดอันดับพลอยหายากอันดับต้นๆของโลก คือความ rarity ของเขาสูงกว่าทับทิมสยามมากนะคะ ทับทิมสยามมีความ rarity แต่ยังไม่ติดหนึ่งในสาม แสดงว่าพัดพาราชาเนี่ย win กว่า หายากกว่า ขอให้พี่ๆดูใบ cer ชัดๆละกันจากสถาบัน จี เอฟ ซี โอ ชัดๆ ตัวแดงๆ พัดพาราชา sapphire เป็น natural corundum เห็นไหมคะ หลักๆเลยอยากให้พี่ๆดูในใบ cer นะสาระสำคัญ สีตัวนี้จะเป็นสีแบบออก orangey pink ติด brown เล็กๆ มีโทนออกแบบส้มอมชมพูค่อนข้างจ๋าเลยตัวใหญ่ๆด้านหลังเนาะ หลักๆเลยที่ต้องดูคือชิ้นนี้คอมเมนต์เป็น no heat no treatment และหน้ากว้างแหวนวงนี้มากถึง เจ็ด มิลมากับไซส์ ห้าสิบสอง ค่ะ ทำไซส์เกิน สาม เบอร์ เพิ่มเบอร์ละ หกร้อย ค่ะ และชิ้นนี้นะคะ หนูไอรินจบราคาเบาๆให้พี่ๆเพียง ห้าหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ราคาที่เราส่งต่อให้รับประกันเลยค่ะว่าเป็นราคาเดียวขายส่งทั่วประเทศ เป็นราคา one price ฉะนั้นเนี่ยเรามารีวิวแบบนี้เรารับประกันความถูกและความแจ๋วในเรื่องของคุณภาพให้พี่ๆเลย เราขยับขึ้นมาเป็นไซส์หนึ่งกะรัตแปดตังค์ดูบ้าง อ่าวงนี้หนูไอรินค่อนข้างที่แบบว่าจะชอบในส่วนของดีไซน์มากๆเลย แล้วก็ในส่วนของ clarity ของพลอยอะค่ะ มีความสะอาดสูงเห็นไหมคะว่าพลอยเม็ดนี้ใสมาก สีก็ออกแบบส้มๆ ชมพูส้มๆ ค่อนข้างชัด จริงๆแล้วถ้าเรามองด้วยตานะคะ เราจะไม่เห็นสีของพลอย สเกลของเม็ดสีชัดเท่ากับเราส่อง loupe ที่กำลังขยาย สิบ เอ็กซ์ นะคะ นั้นตัวนี้เดี๋ยวหนูไอรินให้ดูภาพรวมก่อน สวยงามแล้วเดี๋ยวค่อยให้ดูใบ cer ว่าเม็ดนี้ certify ออกมาเป็นพัดพาราชา no heat สีของเขาเนี่ยเป็น orangey pink ถ้าคำว่าเปอร์เซ็นต์ทองค่ะ เจ็ดสิบห้าจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ น้ำหนัก สี่จุดศูนย์ห้า กรัม เพชรรวม สี่สิบสอง เม็ด หนัก หกสิบเก้า สตางค์นะคะ คุณภาพเพชรจะอยู่ในช่วง G Color ความสะอาด วี เอส ผสมกับ วี วี เอส พัดพาราชาเม็ดนี้มีน้ำหนัก หนึ่งกะรัตแปด สตางค์ค่ะ ดูหน้าใบ cer ค่ะ จากสถาบัน จี อาร์ เอ ระบุชัดเจนว่าพี่ๆดูไปพร้อมๆกันนะ Identification พลอยตัวนี้เป็น Natural Pink Orange Sapphire พัดพาราชาแสดงว่าความ balance ของสีของเขาอะได้สเกลของพัดพาราชา มากๆนะคะ บวกกับไซส์ของเขามากกว่า หนึ่งกะรัตถือว่าเป็นพรีเมียมแล้วนะคะ พัดพารัดชาเกิน หนึ่งกะรัตนี่ถือว่าใหญ่แล้ว เพราะส่วนใหญ่ที่เจอในปัจจุบันเนี่ยมีทั้งน้อยแล้วก็มีทั้งเล็กที่เห็นอยู่เยอะๆ คล้ายๆกับพวกพลอยทับทิมสยามบ้านเราเลยที่หาไซส์ใหญ่ค่อนข้างยากค่ะ ถ้ามีเนี่ยมันจัดว่าบางเม็ดเนี่ยถ้าใหญ่ๆมากๆเป็นพัดพารัดชา no heat แบบนี้ประมูลได้เลยนะคะ อย่างเม็ดนี้นะคะ เขียนตรง enhancement ว่าเป็น no indication of thermal แสดงว่าไม่มีการปรับปรุงแม้กระทั่งการใช้ความร้อนเลยนะคะ นี่คือเป็นพลอยที่มีความ rarity สูงติดอันดับ หนึ่งใน สาม ของโลกค่ะ แล้วแหวนวงนี้ดีไซน์คือแบบเฉียบขาดมาก หน้ากว้าง หนึ่งจุดเจ็ด เซนค่ะ ไซส์ ห้าสิบสาม เพิ่มเติมไซส์เกิน สาม เบอร์ รบกวนพี่ๆชำระเพิ่มเบอร์ละ แปดร้อย ชิ้นนี้ส่งต่อราคาพิเศษนะคะ อยู่ที่ เจ็ดหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น พิมพ์ราคาลับมาได้เลยนะคะ ถ้ากลัวว่าจบคลิปแล้วของจะอยู่ไม่ถึงมือ ไม่ต้องรอช้าอ่ะอันนี้หนูแอบใส่ให้ดูนะคะ วักที่วงนี้แล้วเปรียบเทียบให้ดู บางท่านอาจจะแบบว่าคิดหนักว่าจะเอาวงไหนจะเอาวงที่หนึ่งที่สองดีอ่ะใส่ให้ดูวงที่หนึ่งด้วย feeling สีสันจะเป็นประมาณนี้เลยสำหรับพัดพารัดชานะคะ ต่อมาค่ะเรามาดูพลอยเม็ดต่อไป เม็ดต่อไปขอมาดูตัวเจ็บเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็ยังเป็นโครงไซส์หนึ่งกะรัตต้นๆ แต่ว่าวงนี้มีความเก๋ตรงที่ว่าดีไซน์เขาแบบมาแบบอู้ฟู่แล้วด้วยความที่ว่าไซส์หยดน้ำเนี่ยหนึ่งกะรัตหน้าเขาจะดูใหญ่ดูกว้าง ฉะนั้นเวลาใช้ปุ๊บมันจะดูแบบดูเกินราคาไปเยอะ แล้วตรงนี้เรียกว่ามีความสวยของแบบของดีไซน์แบบเวอร์ๆมาแล้วอะย้ำนะคะว่าสินค้าของเราทุกชิ้นเรามี certify แล้วก็การันตีเรื่องความตรงปกทุกประการเลยค่ะ เปอร์เซ็นต์ทองเราแจ้งกันเป็นจุดทศนิยม เห็นไหมคะว่าวงนี้แบบแบบสวยมากๆ โดยเฉพาะคนที่ชอบงานดีไซน์ต่างประเทศจ๋าๆเนี่ยอันนี้ใช่เลย เพราะว่ามีการผสมผสานลูกเล่นในส่วนของพวก fancy shape ต่างๆสวยงาม ตัวเม็ดพลอยนี่ก็สวยนะคะ จะเป็นชมพูอมส้มลึกๆอยู่ข้างในเห็นชัดมาก ในส่วนของเปอร์เซ็นต์ทองค่ะ ตัวเรือนเป็นทองขาวเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนัก ห้าจุดสามเก้า กรัมนะคะเพชรรวมทั้งหมด หกสิบแปด เม็ด น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ หนึ่งกะรัตบวกๆค่ะ คุณภาพช่วงสีจะเป็นน้ำ เก้าสิบเจ็ด ความสะอาด วี เอส พัดพารัดชาเม็ดนี้ หนึ่งกะรัตสามตังดูใบ cer เลยค่ะ จี เอฟ ซี โอ นะคะ ระบุตัวแดงๆอีกแล้วนะคะ Ident Trade Name ของพลอยมาให้ว่าเป็นพัดพารัดชา sapphire ตัวนี้มีสี slightly orangey pink นะคะ เป็นชมพูอมส้ม และที่สำคัญดูคอมเมนต์ no heat จ้ะ no heat เน้นๆ ไม่เผาและสวยขนาดนี้ หน้ากว้างแหวนวงนี้ หนึ่งจุดเจ็ด เซนไซส์ ห้าสิบสี่ เพิ่มเติมไซส์เกิน สาม เบอร์ชำระเพิ่มเบอร์ละ แปดร้อย บาทค่ะ ชิ้นนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ มาถึงรายการต่อไป น้องมีความเก๋ไก๋มากๆ คือด้วยความที่ว่าแหวนมีลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นแหวนแบบว่าเขาเรียกเป็นแหวนแฝด เป็นแหวน twin นะคะ แต่ว่าหน้าเขาไม่บรรจบ ฉะนั้นเวลาใส่เนี่ยพี่ๆจะได้แบบความเท่ตรงนี้ เหมือนมีพลอยมีเพชรมาปะอยู่บนหน้านิ้ว โดยที่แบบเราไม่เห็นโครงสร้างของตัวเรือน นี่คือความล้ำมากๆของแหวนวงนี้ สมมติถ้าเราใส่นิ้วนางกับนิ้วกลางก็ได้ อืม เนี่ย กรีดกลายผมหรือแบบทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สวยมาก เห็นไหมอ่ะ สวยอย่างเดียวไม่พอ พัดพารัชชาเม็ดนี้ใหญ่โตมากยิ่งนัก ไล่กันตั้งแต่ดีไซน์สวยๆของแหวนวงนี้ก่อนนะคะ อย่างที่เห็นว่าเป็น twin ring เนาะ แล้วก็มีตัวพลอยเม็ดใหญ่อยู่ตรงกลาง บวกกับเขาดีไซน์ให้มีเพชรเหมือนเป็นกลุ่มก้อนที่หน้ากว้างเท่ากับพลอย ฉะนั้นเนี่ยเวลาใส่บนหน้านิ้วจะเหมือนกับอะไรมาลอยๆอยู่บนหน้านิ้ว แล้วมีสเกลหรือมี measurement พอๆกัน สาม ชิ้นออกมาแล้วสวยเลยนะคะ เปอร์เซ็นต์ตัวเรือนนะคะ เป็นทองขาว สิบแปด เค เจ็ดสิบห้าจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้จะเป็นชมพูแกมส้มที่ค่อนข้างชัด แล้วก็ตั้งแต่ชิ้นแรกยันชิ้นนี้ยังเป็นสเกลของพลอยดิบอยู่ทุกเม็ดเลยนะคะ น้ำหนักตัวเรือน ห้าจุดสามเจ็ด กรัม เพชรรวม สี่สิบ เม็ด น้ำหนัก ยี่สิบหก สตางค์ น้ำ เก้าสิบเจ็ด คุณภาพ วี เอส พัดพาราชาเม็ดนี้มีน้ำหนักที่สองกะรัตสิบเอ็ด สตางค์นะคะ ดูน้ำหนักตามหน้าใบ cert พลอยเลย no heat no treatment เหมือนเดิม สีของเขาตัวนี้เขาให้สเกลเป็น vivid orange pink ด้วยนะคะ pink orange แสดงว่ามีความ balance ให้พี่ๆดูในกล้องดีๆนะคะ พลอยมีสีที่มัน balance ในใบ cert เขาระบุแบบเป็น half half ไว้เลยว่าเป็นสีที่แบบดุดันเหลือเกินนะสำหรับจะเป็นส้มอมชมพูหรือชมพูอมส้มมีความ balance ของเม็ดสีมากๆ หน้าแหวนนะคะ เวลาใส่สองนิ้วควบเนี่ยแน่นอนหน้ากว้างแหวนประมาณหนึ่งเซนความยาวเวลาใส่ควบสองนิ้วเนี่ยประมาณ สามจุดสาม เซนไซส์แหวนจะเป็นไซส์ของนิ้วสองนิ้วเห็นไหมข้างหลังมีสองนิ้ว วงหนึ่งจะเป็นไซส์ห้าสิบสองอีกวงหนึ่งจะเป็นไซส์ห้าสิบห้าฉะนั้นในขั้นตอนการทำไซส์เนี่ยเราสามารถทำให้ฟรีทั้งสองช่วงนะคะพี่ๆอาจจะระบุได้จากห้าสิบสองเป็นห้าสิบสี่นะจากห้าสิบห้าเป็นห้าสิบหกการเพิ่มเติมไซส์เกินสามเบอร์ชำระเบอร์ละ หนึ่งพัน เราทำทีเราทำทั้งคู่นะคะแหวนวงนี้ส่งต่อราคาอยู่ที่ แปดหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทค่ะจับจองกันด่วนไม่ต้องคิดนานสองกะรัตกว่าราคาต่ำแสนนะอะต้องบอกใช้คำว่าราคาต่ำแสนสามแสนสี่ดีกว่าไม่มีหรอกค่ะและแหวนวงนี้แบบจี๊ดมากๆต่อมาค่ะวงที่ห้าอืมวงนี้เป็นพลอยดิบอีกหนึ่งวงที่มีไซส์ใหญ่ที่สุดของรีวิวในวันนี้เรามาดูรายการนี้ต่อเนื่องนะคะและนี่คือสีที่ต้องบอกว่าเป็นสเกลเม็ดสีที่ดีมากๆสำหรับพัดพารัชชาก่อนอื่นต้องเกริ่นก่อนว่าสีพัดพารัชชาค่ะถ้าจะให้แพงเนี่ยเขาให้ความสำคัญกับสีที่มีแกมส้มหรือ old rose มากที่สุดและตัวนี้จริงๆถ้าเรามองเผินๆเนี่ยมันออก pink แต่ว่าถ้าเราเข้ากล้อง microscope หรือว่าส่องด้วยกล้องจุลทรรศน์เราจะเห็นว่าพลอยเม็ดนี้แกมส้ม อยู่ลึกๆ และ shading ที่สถาบันเขาตีให้คือ pinkish orange อย่างที่บอกว่าตัว orange มาข้างหลังเนี่ยหมายถึงว่าเป็น main major ของเขานะคะ จะแกมชมพูแต่ base คือสีส้ม เวลาเราเข้า loupe นะคะ เราจะเห็นชัดมาก และหลักๆเลยเม็ดนี้ต้องบอกก่อนว่ามีใบ cert จี อาร์ เอส คือพี่ๆสามารถคนที่แบบว่าชอบเอาไปขายต่างประเทศนะคะ ตัวนี้ขายได้เลย เปอร์เซ็นต์ของแพลทินัมก็จะอยู่ที่ แปดสิบหกจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักตัวเรือนมากถึง สิบสองจุดหนึ่งสี่ กรัมนะคะ เนื่องจากความหนาแน่นของตัวแพลทินัมเนี่ยมันค่อนข้างมากทำให้น้ำหนักตัวเรือนก็ค่อนข้างเยอะ เพชรรวม แปดสิบ เม็ด หนึ่งกะรัตสามสิบหก สตางค์เป็นน้ำ เก้าสิบเจ็ด วี เอส ค่ะ และดูใบ cert ของพัดพระชาเม็ดนี้กันสักนิดหนึ่ง นี่คือสีที่ top form ที่สุดและไซส์ใหญ่ที่สุดในตลาดณเวลานี้แล้วนะคะ คือ สามกะรัตยี่สิบเจ็ด สตางค์ เห็นไหมคะว่าใบ cert ระบุชัดเจนว่าเป็น natural pinkish orange sapphire หรือ natural padparadscha ค่ะ no indication of thermal ถิ่นกำเนิดก็สำคัญ ตัวนี้มากับศรีลังกา ของจริงสวยมากต้องบอกว่าพลอยใสปิ๊งเลย แล้วถ้ามอง on top พี่อย่างหนูไอรินเนี่ยพิจารณาด้วยแบบตาเนื้อของเรานะบอกเลยว่าสีของเขาอะจะแบบสวยฉ่ำๆ คือเป็น old rose ดีๆ นี่เองนะ แล้วเม็ดนี้ถ้าไม่ใช่มือสองหนูบอกเลยว่าต้องแพงกว่าราคาที่เราขายอะเป็นเท่าๆตัวนะคะ ชิ้นนี้หน้ากว้าง หนึ่งจุดหนึ่ง เซนมากับไซส์ ห้าสิบสอง เพิ่มเติมไซส์เกิน สาม เบอร์ชำระเบอร์ละ แปดร้อย ค่ะ ส่งต่อราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า สำหรับพัดพาราชาไซส์ สามกะรัตยี่สิบเจ็ด สตางค์ ถือว่าวงนี้ถูกมากๆใครตามหานักสะสมคนไหนอยากได้ให้มาเก็บนะคะ และมาถึงวงสุดท้ายของเรา ต้องเรียนว่าวงสุดท้ายเนี่ยอาจจะเป็นอะไรที่แบบว่าหลายคนบอกเฮ้ยฉันชอบวงนี้สีนี้ มันดูฉ่ำ มันดูสวย มันดูจี๊ด ขอไปจบที่วงนี้เพราะอะไรรู้ไหมตัวนี้เป็นพัดพาราชาเผาเก่าวงเดียวที่อยู่ในนี้ สวยฉ่ำๆเลยอะตัวนี้ ไม่ใช่ pink sapphire นะคะเพราะในเนื้อเขามีแกมส้มอยู่พอสมควรเลย เวลาเข้าสถาบันที่แบบมีเครื่องตรวจสอบดีๆ เขาจะ identify ได้ลึกๆนะไม่เหมือนตาเราเห็น ชิ้นนี้ตัวเรือนเป็น white gold เปอร์เซ็นต์ทอง เจ็ดสิบห้าจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ค่ะ น้ำหนัก สามจุดหนึ่งห้า กรัม เพชร สิบ เม็ด เจ็ดสิบสี่ สตางค์ คุณภาพความขาวอยู่ในช่วง จี เอฟ Color ค่อนข้างไปทาง F Color นะคะ ความสะอาดมีตั้ง วี เอส และ วี วี เอส เม็ดนี้ค่อนข้างใหญ่ หนึ่งกะรัตห้าสิบเอ็ด สตางค์ ย้ำนะคะว่านี่คือพัดพาราชาเผาเก่า สวยงามเล่นไฟแบบพุ่งๆเลย และนี่คือใบรับรองพลอยจากสถาบัน เอ ไอ จี เอส ถิ่นกำเนิดเม็ดนี้มาจาก madagascar ident ว่าเป็น natural sapphire ในส่วนของสีเขาระบุไว้ว่าเป็น orangey pink แสดงว่า major เป็น pink และแกมสีส้ม เรามาดูที่คอมเมนต์นะคะว่าตัวนี้มีการเผาเก่าไว้ แล้วก็เขาแจ้งว่า เอ ไอ จี เอส ให้สีโทนนี้เรียกว่าพัดพาราชา Grade on เอ ไอ จี เอส Sapphire Color Grading Scale ฉะนั้นเนี่ย เอ ไอ จี เอส เป็นสถาบันที่สอนด้วย แล้วก็เป็นสถาบัน worldwide อีกอันนึง เขามี scale grading ที่ชัดเจนเถียงเขาไม่ได้หรอกนะคะ ตัวนี้คือสวยจัดๆหน้ากว้างแหวนอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง เซนไซส์ ห้าสิบสอง เพิ่มเติมเกิน สาม เบอร์ชำระเบอร์ละ แปดร้อย เม็ดนี้ หนึ่งกะรัตห้าสิบเอ็ด สตางค์ค่ะ ส่งต่อราคาอยู่ที่ เก้า หมื่นห้าพัน บาทถ้วนๆเลย เอาวงนี้เอาไป เก้าหมื่นห้าพัน บาทถ้วนๆนะคะ เห็นไหมคะว่าแต่ละวงมีดีไม่ซ้ำใครก็ต้องบอกก่อนว่าแมทเนี้ยหนูไอรินมีของเอามาให้พี่ๆดูได้ครบถ้วนแล้ว และจะบอกว่าเป็นความภาคภูมิใจมากเหลือเกินที่เราได้นำของสวยๆมากมายขนาดนี้มาให้พี่ๆดูนะคะ จัดว่าไม่น้อยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก วงสำหรับพัดพารัชชา ซึ่งในตลาดแทบจะไม่มีขายเลย และทั้งหมดในในหกวงนี้มีมากถึงห้าวงคือกรุ๊ปตรงนี้กรุ๊ปตรงนี้ทั้งหมดนะคะห้าวงที่เห็นเป็นพลอยดิบหมดเลย มีวงนี้วงเดียวที่เป็นเผาเก่ามากที่สุดของเราคือเผาเก่าเห็นไหมคะ นี่คือความ rarity และความล้ำค่าที่หนูไอรินส่งต่อให้ทุกท่านแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้จบลงแล้ว ถ้าอยากรู้ว่าคลิปหน้าเรามีอะไรดีๆ พี่ๆต้องรอแบบใจจดใจจ่อ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ